แชมป์จัดไป
จัดไป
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 จัดไป จัดไป
จัดไป จัดไป แชมป์ จัดไป แชมป์จัดไป
จัดไปวันนี้จัดเต็มแบบพิเศษเพื่อแข้งเทพชาติไทย อาหารสุดอลัง มูลค่ากว่าแสนบาท การสัมภาษณ์แบบสุด Exclusive กับคอนเซปต์ food ball
คุณเป็นนักรักใช่ไหมครับ ดูหน้าดิพี่
ทั้งหมดนี้ในรายการ
แชมป์จัดไป สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการแชมป์
แชมป์จัดไป
วันนี้จัดให้เต็มๆสำหรับหลายคนที่ request มาว่าอยากดูการสัมภาษณ์เปิดใจ 5 ซุปตาทีมชาติไทยกันแบบเต็มๆคุณวิวครับ
ใช่แล้วค่ะก็สามารถเจอกับพวกเราทั้งสองคนได้นะคะเวลาดีๆค่ะตั้งแต่บ่ายโมงตรงจนถึงบ่ายสองนะคะทางช่อง 3 Family ค่ะ13 หรือว่า 23 นั่นเองค่ะหรือว่าหาชมย้อนหลังก็ได้ค่ะทาง YouTube ค่ะพิมพ์คำว่า ChampJudPai ค่ะแชมป์จัดไปก็เจอกับพวกเราได้เลยค่ะ
ครับผมจริงๆเนี่ยตอนนี้มีแชมป์จัดไปนะครับส่วนใครอยากจะชมรายการอื่นๆนอกจากแชมป์จัดไป
ค่ะ
ก็สามารถเข้าไปชมได้ในแชมป์ Channel จริงๆตอนนี้เรามี YouTube อยู่2ช่อง
ใช
นะครับคุณผู้ชมค่รับคือจริงๆเนี่ยเรื่องของการสัมภาษณ์นักฟุตบอลไทยเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมอยากทำมานานแล้วเพราะว่าโดยปกตินี่เวลาฮีโร่กลับบ้านไม่ใช่สบายนะครับเหนื่อยมากวิวคงจะรู้
ค่ะ เหนื่อย ก็ใช่เพราะว่า
ข้าวไม่ได้กินจริงไหม
จริงก็กินบนรถไงพี่เราก็ใส่ของ
เพราะอะไร
เพราะว่าเหมือนกับว่าต้องเดินสายเดินทางตลอดเวลาแล้วก็เวลาไปไหนมาไหนคือคนก็ต้องแบบขอถ่ายรูปหน่อยดึงนู่นดึงนู่นนี่ก็คือว่าทำให้เวลาส่วนตัวของเราจะน้อยลง
ต้องเดินสายไง ครับผมฉะนั้นนะครับเราก็เลยคิดว่าแหมนักฟุตบอลเนี่ยเขาโดนถามคำถามแบบพี่ตูนซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมา
เขาเบื่อแน่นอนพี่รู้สึกไงบ้างได้เหรียญมาแล้วรู้สึกอย่างเงี้ย
ฉะนั้นเราก็เลยเกิดไอเดียใหม่นะครับว่าเราจะทำรายการอันนี้ฟุตบอล
ค่ะ food ball food ก็คืออาหารบอลก็คือกลมๆก็คืออาหารแบบกลมๆนั่นเองค่ะ
เฮ้ย
ไม่ใช่ค่ะพูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
ฟุตบอล
บอล
ก็คือคุยเรื่องฟุตบอลบนโต๊ะอาหาร ก็พาทางด้านของ5ซุปตามีใครบ้างนะกวิน
เจ
เมสซี่เจเอ็มสุทธินันท์
ชนาทิพย์ ค่ะ
ก้องเกริกฤทธิ์แล้วก็ตังสารัตอยู่เย็น มี5คนคุณผู้ชมครับแล้วก็เมนูที่เราจัดให้เป็นสุดยอดเมนูและเราก็จะเอาคำถามมาจากอาหาร
โอ้โหเนี่ยสุดพิเศษตรงนี้แหละ
มันเป็นวิธีที่ลึกล้ำมากนะฮะ
ใช่เพราะบางคนอาจจะคิดไม่ถึงว่าอาหารจานนี้จะถามอะไรพวกเขา
และเรากล้าบอกเลยว่ารายการของเราเป็นรายการที่สัมภาษณ์ไปแล้วมีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะมากที่สุดเพราะมีเรื่องสาวๆคุณวิว
แน่นอนแบบว่ามาเซอร์ไพรส์พี่แชมป์โดยไม่บอกเขาก่อนด้วยว่าใครจะมา
นี่ แล้วคนนี้สวยแบบเซ็กซี่ฉะนั้นวันนี้จะได้ดูนะครับว่าสุดยอดเมนูที่เราจัดไปคืออะไรจัดไปนักบอลไทยเต้น
ค่ะ
ABC ชักกระตุกรวมไปถึงผู้หญิงอยากเห็นลีลาเขาจีบสาวทั้งหมดนี้
อาจจะไม่ได้ยิน
วันนี้เต็มๆเพราะเราคือแชมป์
จัดไป
จัดไป คุณผู้ชมครับวันนี้คือเทปที่ผมรอคอยมานานแล้วนะครับแล้วก็เป็นเทปที่คุณผู้ชมนั้นเรียกร้องมาเยอะเหลือเกินนะครับกับนักฟุตบอลทีมชาติไทยนะฮะวันนี้พบกับทางด้านก้องกวินเจ ตังและเอม
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้คือผมเพิ่งรู้นะฮะว่าผมเนี่ยมีแฟนคลับ
ครับ
ผมเนี่ยเป็นแฟนคลับเขา
ครับ
แต่ผมก็ไม่เคยคิดเลยว่าเขาจะลอกเลียนสไตล์ผมเหมือนเหลือเกิน <laughs> แล้วเขาก็บอกว่าพี่แชมป์เนี่ยเวลาคุณอยู่ในทีวีนี่คือวิธีที่คุณพูด3 2 1 action สวัสดีครับ นี่คือชอทเด็ด กีฬาแชมป์กับผมแชมป์พีรพลครับหากพูดถึงนะครับทีมฟุตบอลที่ ฮอตที่สุด
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ผมแชมป์ช็อตเด็ด วันนี้ผมได้พบกับนักกีฬาที่ตอนนี้ดังที่สุดในประเทศไทยนะครับทั้งกวินทั้งเกิร์กฤทธิ์และเกิร์ตังสารัตน์และก็เอ็มสุธินันท์นะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกับเขา
ครับ
exclusive นะครับ
เพชรคือคุณผู้ชมฮะคนไทยหลายคนเนี่ย
ครับผม
จะชอบพูดคำว่า exclusive
โอเค
X เนี่ยมันคือหนังผู้ใหญ่จำง่ายๆ exclusive ฉะนั้น X ไม่ใช่ X ฉะนั้นผมจะต้องให้คนที่สำเนียงเชี่ยวชาญเพราะเขาคนนี้เคยมีข่าวว่าแมนยูเคยสนใจจะดึงตัวเข้าไป
เชี่ยวชาญ ครับ
ฉะนั้นเขาจะออกสำเนียงถูกต้องนั่นก็คือกวินบินคว้ามะนาวนั่นเองครับผม
มันยังไงฮะมันยังไง อันนี้เล่นไม่เลิกนะฮะไอ้คำถามนี้
อ่ะดูให้ถูกต้อง 3 2 1 action
มันต้อง ออกเสียงว่า exclusive เดี๋ยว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 
Exclusive กับคนชื่อ X
โอเค
คุณผู้ชมจะเห็นนะ Exclusive กับคนชื่อ X
exclusive กับคนชื่อ X มันต้อง accent นิดนึง
ผมว่าเปลี่ยนเรื่องคุยดีกว่าครับท่านผู้ชม
คุณผู้ชม นี่นะวันนี้จะเป็นเทปที่สนุกสนานมากนะครับแล้ววันนี้เนื่องจากเราเป็นคนรุ่นใหม่ของพี่น้องชาวไทยนะครับที่เห็นอยู่นะครับไม่ใช่เหล้าครับแต่มันคือน้ำแฟนพี่โก้นั่นคือน้ำแอปเปิ้ล
น้ำแฟนพี่โก้
Apple
แล้ววันนี้ทำไมพี่โก้ไม่มาล่ะครับ
จริงๆพี่ซิโก้บอกจะมานะ
คือจะมารายการนี้
ก็
ไม่ใช่ก็คือจะมารายการนี้ใช่ไหม แล้วตอนนี้
ตอนนี้พี่ซิโก้อยู่ไหนครับ
นั่นน่ะสิ
คุณว่าพี่โก้อยู่ไหนตอนนี้
ผมว่าน่าจะยกเวทอยู่เอสซีปาร์ค
อยู่ที่เอสซีปาร์คอาชนะวันนี้นะครับขอแสดงความยินดีนะครับแต่ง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 ใช่ ใช่ ใช่ เพื่ออะไรครับ
เพื่อสันติภาพของเรา
แล้วทำไมวันนี้เราต้องมาร้านนี้ฮะ
อ๋อผมไม่ชอบทำอะไรเหมือนใคร
ปกติอยู่ในสตูอย่างเดียว
อยู่ในสตูวันนี้ผมดีใจมากว่าปรากฏการณ์มันได้เกิดขึ้นแล้ว สมัยก่อนผมนั่งฟังเบคแฮมกับทางด้านของโรนัลโดหรือโอเว่นเขาบอกว่าเวลาเขาอยู่ที่ประเทศเขาเนี่ยบางมื้อไปเนี่ยไม่ต้องเสียตังค์กินข้าวนะเพราะว่าแบบด้วยความเป็นซูเปอร์สตาร์อะไรเงี้ยวันนี้ผมดีใจมากเพราะว่าหลังจากที่คุณได้นำความสำเร็จเข้ามาสู่ประเทศชาติเนี่ยร้านอาหารซึ่งไม่ใช่ร้านแบบข้างทางนะฮะนี่เป็นภัตตาคารซีฟู้ดอันดับต้นๆของไทยเขาก็บอกว่าวันนี้เขาอยากจะปิดร้านเลี้ยงผู้คุณฉะนั้นผมก็เลยรู้สึกว่าวันนี้เราจะมาพร้อมกับคอนเซปต์ใหม่ครับคือฟู้ดบอล
ฟู้ดบอล
คำถามที่ผมจะถามคุณทั้งหมดวันนี้จะได้แรงบันดาลใจมาจากอาหารเพราะผมไม่ชอบทำอะไรธรรมดาธรรมดา
ครับทำไมครับ
เพราะว่าผมไม่เหมือนคนอื่นผมเป็นมูรินโญ่ The Special One โอ้โห พวกคุณก็เป็น Special One
ทำไมพี่ต้องใส่ไข่ขนาดนี้ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดไม่ใส่ไข่เดี๋ยวไม่อิ่มนะครับผม ร้านนี้พิเศษมากคืออย่างนี้คือผมต้องอธิบายนิดหนึ่งว่าตระกูลที่เป็นเจ้าของนี่ยิ่งใหญ่มากคือตัวพี่ชายของเจ้าของเนี่ยไปทำละครเวทีดังมากที่สิงคโปร์ก็คือละครเวทีเรื่องอินกับจันต้องไปดูดังมากแล้วตัวน้องชายของบุคคลเนี่ยก็คือคุณเอกชัยเอื้อครองธรรมเป็นคนที่ขึ้นชื่อว่าชอบเรื่องซีฟู้ดที่สุดและมาวันนี้ภัตตาคารซีฟู้ดที่นี่ถือว่าเป็นร้านที่ฮอตที่สุดฉะนั้นปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนกับอาหารซีฟู้ดซึ่งไม่ค่อยมีใครได้ลิ้มลองเพราะแพงมาก
โอ้โห
โอ้โหดีไหมครับดีไหมครับ
ฉะนั้นครับเจ้าของร้านอยู่ไหนครับ
ฉะนั้นขอเสียงปรบมือต้อนรับเจ้าของร้านคุณชิงชัยเอื้อครองธรรม
สวัสดีครับ
โอ้โห
ต้องขอผมนี่ขอจับมือเลยครับ
ขอจับมือด้วยฮะคือคุณชิงชัยติดต่อมารายการผมนะแล้วก็บอกว่า จะมีเมนูขั้นเทพที่หาที่ไหนยากมากแล้วก็บอกว่าคุณแชมป์ทำรายการเกี่ยวกับอาหารแล้วลิงก์มาซิผมก็บอกจัดไป คุณชิงชัยอยากจะพูดอะไรกับน้องๆไหมฮะที่มารวมตัวกันวันนี้
ก็รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้ เสิร์ฟอาหารให้กับ คนที่ทำประโยชน์ทำความสุขให้กับประเทศชาติของเราผมรู้สึกยินดีมาก อาหารร้านนี้ก็ถามว่าที่สุดไหมก็คงไม่ได้ที่สุดของประเทศหรอกครับแต่ทุกอย่างวัตถุดิบแล้วก็คุณภาพอาหาร ผมพยายามหาที่ดีที่สุดให้ครับ
โอ้โห
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะฮะขอบคุณมากครับมีอะไรอยากจะพูดกับน้องๆไหมฮะ
ก็คิดว่า your great work ก็อยากดูบอลไทยทุกคนก็คงคิดเหมือนกันอยากดูบอลไทยไปบอลโลกและก็ได้แชมป์ด้วย
ครับ ขอบคุณครับ Keep up your great work แปลสิ มีใครรู้ไหมคำว่านี้แปลว่าอะไร
แต่ว่ารักษาคุณภาพนี้ไว้พยายามต่อ
เฮ้ยพี่ทำไมพี่เชี่ยวชาญขนาดนี้
เพราะว่าพี่ exclusive
มาคุยเรื่องผมอยากรู้ตอนครึ่งแรกของเกมแรกที่ราชมังก่อนตอนที่เกม 0-0 เนี่ยพี่โก้ว่าไงก็
เขารู้อยู่แล้วว่าตอนนี้70มาเลยมาหมดแรง
จริงป่ะชัวร์อย่างนั้นเลย
ชัวร์ แต่เราก็หมดแล้วเหมือนกัน
เราหมดตั้งแต่45 นาทีแรกแล้ว หมดตั้งแต่ครึ่งแรกแล้ว
แต่ครึ่งแรกแล้ว
แล้วก็มันก็หมดจริงๆแล้วก็
ใครหมดจริงๆใครหมด
เขาหมดใช่ไหม
ใช่
โอเคกวินนะฮะ
เล่นในบ้านอย่างน้อยต้องไม่โดนยิงประตู คือครึ่งแรกผ่านไป เรายังไม่เสียหายคือ 0-0 อยู่แล้วมั่นใจว่าครึ่งหลังเนี่ยออกไปมีประตูเกิดขึ้นที่ฝั่งเราแน่
นัด สุดท้ายที่เราเล่นเนี่ยพักครึ่งโดนไป2 เม็ดนะฮะ ปังฮะสภาพแต่ละคนเดินเข้าห้องมาเป็นยังไง
ก็คือทุกคนก็งงครับ
งง
ไม่คิดว่า
คนดูก็งงฮะครับ
ไม่คิดว่าจะโดน2ลูกเร็วในครึ่งแรก ก็คือเดินคอตกเข้าห้องอะไร ครับก็พี่โก้เขาก็บอกมาว่าจะเล่นไหมอะไรเงี้ย ถ้าเกิดไม่เล่นก็ กลับบ้านมือเปล่า
ครับ แต่คนที่ต้องรู้สึกกดดันเป็นพิเศษน่าจะเป็นคนนั้นเอ็มเป็นยังไงวินาทีนั้น
ก็มันเป็นจังหวะฟุตบอลอยู่แล้วครับที่กองหลังจะต้องมีจังหวะที่ตัดก่อนกองหน้า
ครับ
ผมก็เล่นตามจังหวะฟุตบอลไป ก็ล้มกันไปทั้งคู่เลยครับ แต่จังหวะนั้นผมคิดว่าผมได้ฟาวล์
คุณคิดว่าคุณได้ฟาวล์
แน่นอน
พอได้ยินเสียงนกหวีดก็โอเคบอลเลย
แกล้งเจ็บด้วยแกล้งเจ็บ
อ๋อมีแกล้งเจ็บด้วย
แล้วผมก็เงยหน้าขึ้นมาอ้าวทำไมพวกแม่งไม่เข้ามาดูเลยวะทำไมแฟนบอลมาเลเฮกันวะแล้วผมก็หันกลับไปขวามือ กรรมการชี้เลย ชี้แล้วเพื่อนทุกคนตองเข้ามารุมผมก็ จากล้มอยู่ก็ลุกขึ้นมา
ถามว่า
ฟาวอะไร
ถามใครถามกรรมการหรือถามภาษาไทย
ถามไม่ใช่
แล้วมันถามว่าไง why
ก็ตรงตัวเลยมั่วๆไปว่าฟาว
ขอฟาวเฮ้ยถูกต้องถูกต้องครับผมฟาวก็แปลว่าฟาวอะไรไง
ฟาวอะไร
นี่จริงๆแถมจริงๆฟาววัด ตอนนี้มีกระแสโค้ชซิโก้ไปคุมลิเวอร์พูลเยอะนะหลังจากที่พี่ปอณัฐวุฒิบอกว่าให้พี่ซิโก้ไปคุมลิเวอร์พูล
มีกิมอาม่าด้วย
เหรอ
อาม่า วะ
อาม่าว่าไง
เอ้ยซิโก้ เลิกเก่งอ่ะนี่ทำไมมึงไม่ไปคุมลิเวอร์พูลอ่ะ พูดอย่างนี้จริงๆนะเนี่ย
แล้วถ้าก็ตอนนี้สมมุติถ้าพี่ซิโก้ไปอยู่ที่นั่นเนี่ยเขาจะเปลี่ยนทีมยังไง ตรงๆซีเรียสอันนี้ซีเรียส
ผมว่าคนลิเวอร์พูลเขายังไม่ยอมรับพี่ซิโก้แน่นอนเขาอาจจะดูถูกด้วยเหมือนแบบก็แค่โค้ชอาเซียนถ้าพวกผมไม่เล่นในเนี้ยเขาบอกก็แค่นักเตะอาเซียนก็แค่นี้ เราไปก็ต้องพิสูจน์ให้เขาเห็นอีกเหมือนแบบเราอยู่ที่นี่เราเป็นเบอร์หนึ่งไปอยู่ที่นู่นเป็นขี้เล็บเขา เราต้องพิสูจน์ให้เขาเห็นเหมือนพี่มุ้ยอ่ะ
โอเคเดี๋ยวรอกับข้าวมาและเดี๋ยวกับข้าวมาตั้งปุ๊บผมมีคำถามให้คุณเยอะฉายามีหมดครับคุณผู้ชมฮะก้องแม็กซิมกวินบินคว้ามะนาว ตั้งสามเครื่อง เอ็มชอบกินขนมปัง คนนี้อะไรไม่รู้ฮะเดี๋ยวช่วงหน้า
เดี๋ยวรู้
จัดไปไหนลองทำท่านี้นี่เป็นเอกลักษณ์ผมเลยนะ
ทุกคำตอบเดี๋ยวแชมป์จัดไป
โค้ชซิโก้นี่แซวเขาได้ไหม
ยังไงนะวันนั้นมีต่อยพี่ซิโก้ด้วย
มีต่อยซิโก้
ต่อยด้วย
ผมไม่รู้ว่าผมไม่สนแล้วตอนนี้ผมกิน